ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูนะครับ สูตร หลักสิบบนชนสามสูตร 10บนชนสามสูตรนะครับ เริ่มเดินตั้งแต่งวดนะครับ 91919ครับมีสูตร1สูตร2สูตร3 <coughs> สูตรที่1สูตรที่2 <coughs> สูตรที่3นะครับ เดี๋ยวค่อยดูวิธีคำนวณนะครับ ดูทางเดินเลขก่อนนะครับ สามสูตรชนได้ตัวเดียวนะ ชนได้เลข1เข้า1ที่หลักสิบ งวดต่อมาชนได้เลข4เข้า4ที่หลักสิบนะออก6 4 2งวดต่อมาก็ชนได้เลข1ตัวเดียวก็เข้าที่หลักสิบนะครับเข้าตามหลัก ชนได้เลข9เข้า9หลักสิบ ชนได้เลข0ก็เข้า0ที่หลักสิบชนได้เลข1ก็เข้า1หลักสิบวันนี้ชนได้ชน2ตัว0กับ2มา0ครับหลักสิบ วันนี้ก็ชน2ตัว1กับ9เข้า9หลักสิบ วันนี้ก็2ตัว6กับ8 8หลักสิบวันนี้ชนได้ตัวเดียว ก็เข้า3หลักสิบ วันนี้หลุดครับ สูตรนี้พาหลุด16กันยานะครับที่แอดให้วิ่ง6บนนะครับ16กันยาให้วิ่ง6บนตอนหลุดนะครับสูตรนี้หลุดนะครับชน3สูตร ได้6สูตรนี้หลุดก็สูตรรองมันจะชนที่0นะครับ ชนที่เลข0เลข6ชนที่เลข0ก็เลข6สูตรนี้หลุดมันก็จะจับผิดนะครับ <coughs> ขอโทษ งวดที่ผ่านมานะงวดที่ผ่านมาก็ <coughs> ชน ถ้าชน3สูตรจะได้ชนแค่2ตัว ครับ4กับ6แต่สูตรนี้มันหลุดงวดก่อนก็เลยเอาสูตรนี้มาสำรองด้วยครับก็เป็นเลข9ก็เป็นเลข9ตัวนี้ครับที่ไปจับ9 9 5 9 6 9 7นี่แต่6ไม่ได้จับหลักสิบนะครับถ้าชน3สูตรมันชน4กับ6นี่แอดก็เลยเอาสูตรนี้กับสูตรนี้ ก็มาเป็น9ตัวเสริม ก็กลับไปอยู่ที่หลักหน่วยสูตรนี้ครับ เข้าที่6หลักสิบ ก็เข้าครับ งวดนี้ครับดูตัวชนนะงวดนี้ดูตัวชน ครับ สูตรแรก2 4 8 9 1สูตรที่2 9 0 1 3 4สูตรที่3 5 7 8 9 0ก็ดูตัวชนนะครับ หนึ่ง หนึ่งนี้ชนอยู่ที่ สองสูตร ไม่ลงนี้ก็ได้ หนึ่งชนสองสูตร สามชนหนึ่งสูตรสี่ชนสองสูตร ห้า ชนสูตรเดียวหก ไม่มีเจ็ด สูตรเดียวแปด แปดนี่สองสูตร ศูนย์ก็สองสูตรครับ ก็ดูตัวชนเยอะ เก้านะครับ เดี๋ยวไอ้จะทำ ดูง่ายๆก่อน ศูนย์ สูตรแรกนะครับ 2 4 8 9 1สูตร2 9 0 1 3 4สูตร3 5 7 8 9 0เริ่มทุชนที่ตัวน้อยสุดก่อนครับ1 1นี่2สูตร0นี่2สูตร3สูตรเดียว4 2สูตร5มีสูตร6ไม่มี7มีสูตรเดียว8 2สูตร2นี่สูตรเดียว9นะครับ9มี3สูตรครับ9นะครับชน9หลัก10ล่างนะชนตัวเดียวงวดนี้ครับเลข9นะครับ ชน9ตัวเดียวนะครับ ทีนี้จะเอาจับตัวรองนะครับตัวรองระหว่าง2สูตรนี้ครับ เอา2สูตรกันเหมือนสูตรนี้ที่มันหลุด นะครับตัวชน3สูตรไม่มาสูตรหลุดสูตรหนึ่งนะครับ ชน6นี่ไม่มางวดนี้ครับมาตัวนี้2สูตร ทีนี้ดูระหว่าง2สูตรนะครับตัวชนนะครับ0ไม่มี0 5 5ก็ไม่ชน6ก็ไม่ชน7ไม่มี8 1 0ครับอันนี้เป็นตัวรองนะครับเป็นตัวรองเป็นตัวกันนะครับ8 9กับ8นะครับ ฉะนั้นหลัก10นะครับอยู่ที่9รอง8ครับ ชนตัวเดียวเลข9ครับชนตัวเดียวเลข9 10ล่าง ตัว10บนขอโทษ ล่างยังไม่ลง10บน9นะครับรอง8วันที่ อันนี้ครับ หลัก10ตัวเดียว สูตรก็ดูมาดูอีก สูตรนะครับ วิธีคำนวณก่อนครับวิธีคำนวณยังไม่วิธีคำนวณนะครับสูตรที่หนึ่งก่อนครับ <coughs> สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้นะครับ10บนคูณ2นะครับ หน่วยบนบวกร้อย หน้าที่หนึ่ง หน่วยหน้าที่หนึ่ง10หน้าที่2คูณ2ร้อยท้ายที่2แล้วก็หน่วยท้ายที่2เท่ากับ x บวก2บวก4บวก1บวก2นะครับบวก2บวก4บวก1บวก2นะครับ6บวกบวก6 12นะ2บวก9เป็น11 1บวก2เป็น3 3บวก6เป็น9 9บวก9บวก8เป็น17 7บวก1เป็น8 8บวก4เป็น12นะครับสูตรแรกนี่สูตรแรกครับ ก็จะได้นะครับ12กับ2 4 8 9 1นะครับ บวก2บวก4บวก1บวก2นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก2เป็น11นะครับสูตรแรกนะครับดู สูตรที่2ครับ <coughs> ขอโทษ สูตรที่2นะครับ แสนคูณ3หลักหมื่น หนึ่งครั้ง10บนหนึ่งครั้งครับ10หน้าที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ ร้อยท้ายที่หนึ่งคูณ3บวกหน่วยท้ายที่หนึ่ง บวก4คงที่นะครับ3 4 12 2บวก8เป็น0นะครับ0บวก6ได้6 6บวก0ได้6นะครับ6บวก1เป็น7 7บวก8เป็น15 5บวก4เป็น9นะครับที่2นะครับ ก็ได้9 0 1 3 4นะครับบวก1บวก1บวก2บวก1นะครับ9บวก1เป็น0 0บวก1ได้1 1บวก2เป็น3 3บวก1เป็น4นะครับสูตรนี้ครับสูตรที่2ครับ ก็หลุด1งวดหนึ่งนะครับเคยหลุด1งวดหนึ่งก็มาเดินนะครับ ต่อไปสูตรที่3ครับสูตรที่3หลักแสนคูณ2ครับหมื่นบวกหลักหมื่น บวกหน่วยบน บวก10ล่างนะครับบวกร้อยหน้าที่1คูณ2บวกร้อยท้ายที่2เท่ากับ x บวก2บวก1บวก1บวก1นะครับนี้ครับก็จะดู2 4เป็น8 2 8 16 1เป็น6 6บวก9เป็น15 5บวก5เป็น0 0บวก4ได้4นะครับ4บวก1เป็น5นะครับ5แล้วก็5บวก2นะครับเป็น7 8 9 0นะครับนี่บวก2นะครับ5บวก2เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น0นะครับ ก็จะได้ตามนี้ครับ3สูตรนะครับ นะสูตรหลัก10บนนะครับ3สูตรชน ครับ ชนตัวเดียวนะครับชนตัวเดียววันนี้ชนตัวเดียวแต่ว่าอันนี้เป็นตัวกันครับเคยหลุดมาแบบงวดนี้นะครับ ที่ชน8ครับเป็นชน8เป็นตัวรองนะครับ นี่ตัวเด่นสุดนะครับชน3สูตรเด็ก9นะครับ9หลัก10บน ครับดู ว่าจะเดินต่อไหมสูตรครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตร หวยคือการคำนวณสถิตินะครับ งวดที่ผ่านมามันก็เข้านะครับ10หลัก10นะครับเข้า ก็มาหลุดอยู่งวดเดียวนะครับหลุดงวดนี้จริง2สูตรเดินสูตรใดสูตรหนึ่งผิดมันก็จะหลุดนะครับตัวชนนะครับเอานี้เป็นตัวรองเป็นตัวกันดีกว่าครับ ถ้ามันมาเหมือนเดิมก็ชนที่9ตัวเดียว ขอให้สูตรผ่านนะครับโอเคครับต่อไปก็ สูตรตารางนะครับ <coughs> ตาราง แต้ม2ตัวบนแต้ม3ตัวบนก็มีถ้าทาง แค่ก็จะทำให้ดูอยู่ครับยังให้ดูอยู่3ตัวบน สูตรตารางนะครับก็ทำไว้ให้ดูงวดที่แล้ว ไม่เข้านะครับ สูตรตารางครับ ปักนิดหนึ่ง ไม่พออีกกระดาษใหญ่ ไม่ใช่ขากล้องธรรมชาติครับ นักดัดแปลงครับ อันนี้ ขออนุญาต ตัวหนังสือใหญ่เต็มหน้ากระดานก็ปรับไม่ได้ครับ ชุดตารางนะครับ เดี๋ยวดูสูตรก่อน งวดที่แล้ว ก็คือไม่เข้า นะครับ ก็จะดูว่างวดนี้ มันจะมาไหมครับ นี่สูตรตารางนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยบนนะครับเทียบ หลักหน่วยบนเลข9ครับวันที่ผ่านมาเลข9ก็เทียบได้296นะครับ296ก็ยกมานี่ครับ296ก็เพิ่มไปแต้มหนึ่งนะครับ บวก1นะครับเป็น3บวก1เป็น10เป็น0นะครับบวก1เป็น7นะครับตัวนี้ครับ อันนี้เป็นกำลังวันอาทิตย์นะครับ กลางวันนี้ก็เดินดีนะครับยังบางทีก็เข้ามาถึง3ตัวนะครับวันอาทิตย์ วันนี้ก็มีลุ้นนะครับว่าติด8ติด9ด้วยครับ ติดหลัก10หลัก10นะ หลักสิบตัวเด่นนะ8 9นะครับ มองในนี้ก็มีนะครับ8กับ9 9กับ8นะน่าจะมีลุ้นอยู่ครับ แต่ก็จับไว้ให้ดูแล้วครับ จับไว้แล้ว ดูตัวชนครับ ดูตัวชนนะครับ <coughs> ชนตัวชนครับ ชน2นะครับ ชน3ชน9ชนแค่3ตัว วันนี้ครับแกก็เอามาชน3ตัวก็ มาจับวินนะครับ มันจะได้92 93นะครับ92 93ทีนี้แต้ม3ตัวก็มีนะครับ อันนี้ก็เข้าแต้มนะครับ293นี่293นี่แต้ม4นะครับ จับได้ ก็2คู่นะครับ92 93ถ้าใครจะจับ3ตัวก็ในนี้นะครับ เอามาจับได้ครับ3ตัวนะ ก็บวกให้มันได้แต้มนะครับ อันนี้293นี่เป็น14แต้มนะครับ เป็น14ถ้า393ก็เป็น5แต้มนะครับ493ก็เป็น6แต้ม593ก็เป็น7แต้มนะครับก็ไปสเต็ปแบบนี้ครับก็จับ92 93นะครับ อันนี้ก็เข้าแต้มนะครับ92 93แต้ม3ตัวบนนะครับนี่4 5 6 7นะครับ ถ้าในตารางนี้มันจะมาครบ3ตัวบนก็มาจับใส่นี้ครับ จับ92 93นะครับ เด่น ถ้าใครจะ จับหมดนี้ก็ได้ครับ91 92 93 94 95นะครับ ก็จับแบบนี้ครับ มันจะได้10คู่ชุดนะครับ อันนี้มันปักหลักนะครับ ถ้า9มายืนหลัก10 9ยืนหลัก10มันก็จะเป็น91 92 93 94 95 98ก็ไม่เอานะครับ98เพราะว่ามันชนอยู่ในหลัก สุดแต้มรวมนะครับ แอดจะลงให้ดูนะครับ แต้มรวม2ตัวบนนะครับ งวดที่ผ่านมา5 6 8 9 0 2นะครับ6 9แต้ม5นะครับ6บวก9เป็น15คือแต้ม5นะครับ รวมกันแล้วหลัก10กับหน่วยบวกกันมันจะได้แต้ม5นะครับ9นี้นะ วันนี้ครับ1 2 4 5 6 8แต้มบน ลงให้ แต้ม2ตัวบน1 2 4 5 6 8 นี่ครับ ก็มาจับเข้าแต้มนะครับในตารางนะครับ เข้าใจจะวินนะครับแล้วก็มาตัดนะครับ 91 92 93 94 95ก็แต้มพวกนี้จับนะครับแต่แอดไม่ลงมันก็ดูมันจะเดินไหมครับ สูตรนี้ครับ แต่ว่า ตามหลักสิบแล้วก็น่าจะมานะครับ 92 93 94 94 นี่ก็ไม่เข้าแต้มนะครับ แต้ม3ไม่มี9บวก4เป็น13นะไม่มีนะครับแต้ม3นะครับ 94จะเป็น92 92ก็แต้ม1ครับ9บวก2เป็น11เนี่ยแต้ม1 9บวก3เป็น12ก็แต้ม2นะครับ เนี่ยจับประมาณนี้ครับถ้าจะจับ ถ้าไปจับอีกตัวรองนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ 81 82 83 84 85ก็นี่ครับจะเป็นเลข10หาง คือมาตรงนะครับเพราะว่า <coughs> 8 9อยู่หลัก10นะครับถ้าจับแบบนี้ อันนี้จะเป็นบนนะครับเป็นบนน่าจะมาบนนะครับอันนั้นกำลังวันนี้ครับเพราะว่าสูตรเลขเด่นมันติดอยู่ที่บนนะครับ นี่หลักสิบนะครับหลักสิบเด่นที่9นะครับ ชน3สูตร <coughs> 8เป็นตัวรองนะชน2สูตรครับ8เป็นตัวรองชน2สูตร กล้องแอดก็ไม่มีขาธรรมชาติครับได้ปรับเอาเอง ขอโทษด้วยครับ โอเคครับคลิปก็ยาวนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ไปพิจารณาในการเลือกซื้อนะครับผมยังมีอีก คลิปเลขล่างก็ยังไม่ลงครับต่อไปก็จะลงสูตรล่างให้ดูนะครับ ดูให้ดูแต้ม2ตัวบนนะครับ1 2 4 5 6 8ครับ ทีนี้ ดู นี่หลักสิบนะครับหลักสิบก็ แคปออกไปสูตรก็บอกไปแล้วนะครับถ้าใครอยากได้คอมเมนต์มานะครับอยากได้สูตร ดู แต้ม3ตัวบน แต้ม3ตัวบน วางไว้ไหนนะ อ๋อสูตร นี้สูตร แต้ม3ตัวบนนะครับ แต้ม3ตัวบนนะ งวดที่ผ่านมานะครับมี9แต้ม1นะครับ9แต้ม1 6 6 9นะครับ6บวก6เป็น12นะครับ2บวก9เป็น11เป็น11นะครับมันก็เข่าแต้มนะครับจับแต้มจับตามแต้มนะครับเข้า1ครับถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับแต้มนะครับ ก็ได้ ตัวนี้มาก็มาจับแต้มแต้มนะครับได้เด่น สมมติว่าได้6 9นะครับเมื่องวดที่แล้วนะ6กับ9ถ้าหาหลักร้อยใส่นะครับก็เอามาจับแต้มนะครับ ก็แต้ม9แต้ม0แต้ม1แต้ม2มันก็จะได้ตามนี้ครับ ได้น้อยชุดฉีคู่ชุดเขาจับได้เด่นนะครับ เหมือนตัวนี้ครับ ถ้า92นี่ก็มาจับเข้าแต้มนี้ครับ มันจะได้4คู่ชุดนะครับ3ตัวนะ4คู่ชุดนะครับ เพราะว่า มันชนออกมาแล้วก็ได้4 5 6 7รอดูมันจะเดินต่อไหมครับแต่วันที่ผ่านมาเดิน โอเคครับ ก็คลิปหน้านะครับเจอกันเด่นล่างนะครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมโอเคครับสวัสดีครับ